ความเดิมตอนที่แล้วหลังจากที่ Batman เข้าต่อสู้ศึกสงครามกับ Party Animal กลุ่มผู้ก่อการร้ายรับจ้างที่ถูกส่งมาให้ทำทุกอย่างเพื่อทำลายเมืองก็อตแธม ซึ่ง Batman กับผู้นำของมันโรมันไซโอนิสหรือว่าแบ็กมาสกำลังจะทำสัญญาสงบศึกขึ้น ซึ่งหาก Batman ยอมรับเงิน สองร้อย ล้านที่เสนอมา เขาจำเป็นต้องยุติศึกสงครามกับพวกมันเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ด้วยกัน แต่ Batman ได้หักหลังและวางกับดักเพื่อให้ทุกถ้อยคำที่โรมันสารภาพต่อเขาถูกถ่ายทอดสดไปทั้งเมือง แต่ Batman ก็เสียท่าโดนสมุนของมันเล่นงานจนเขานั้นต้องหนีลงทางท่อระบายน้ำ จากนั้นโรมันได้สั่งการให้แจกจ่ายอาวุธพร้อมกับหน้ากาก Party Animal เพื่อยื่นโอกาสให้ชาวเมืองก็อตแธมได้กลายมาเป็นมือปืนรับจ้างก่อนที่เมืองนี้จะถูกทำลาย ซึ่งมาทาเวและเจมส์กอร์ดอนผู้ช่วยและนายกเทศมนตรีกำลังถูกลายล้อมด้วยชาวบ้านที่พร้อมใจจะเข้าร่วม Party Animal Batman ได้หลบมาพักรักษาตัวที่ถ้ำค้างคาวลับแต่สายลับอัลเฟรดที่ถูกส่งมาสังเกตการณ์และเป็นพันธมิตรกับ Batman นั้นไม่พอใจที่เขาไม่ยอมทำสัญญาเล่นตามน้ำไปกับ Party Animal ซึ่งนั่นอาจจะเป็นการป้องกันไม่ให้เมืองก็อตแธมเจอภัยร้ายแรงยิ่งกว่านี้ เขาจึงเมินเฉยไม่รักษา Batman อีกแล้วครับและหนีหายไปในเมืองก็อตแธมที่กำลังเกิดความโกลาหล ปัจจุบันข่าวการเกิดจลาจลขึ้นในทุกซอกมุมของเมือง เวแลนโจนส์หนึ่งในเพื่อนซี้ของบรูซกำลังเฝ้ายามอยู่ที่ยิมจระเข้หรือว่าครอกยิมของเขา เขายืนมองฟังข่าวที่ผู้ประกาศแจ้งว่าให้ทุกคนหลบอยู่ในบ้านเพื่อความปลอดภัย จากนั้นก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นในมุมมืดของยิม แกเลือกลงยิมผิดแล้ว ฉันคือเวลอนครอกโจน อดีตแชมป์ เอ เอฟ ซี และฉันโหยหาการต่อสู้มานานแล้วเพื่อนเอ้ย แต่ที่มาของเสียงนั้นไม่ใช่พวก Party Animal หรือชาวบ้านเข้ามาหลบภัย แต่มันคือบรูซเวนเองครับ บรูซ นายไปโดนอะไรมา แต่เมื่อโอบร่างของบรูซ มือเขาไปโดนเกราะของ Batman เข้า เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ก็ฉันเป็น Batman ไง และฉันต้องการให้นายช่วย ตัดมาที่กอร์ดอนและมาธา พวกเขายังไม่แน่ใจว่าควรทำตัวยังไงกับการที่ชาวบ้านเริ่มออกมาใส่หน้ากาก Party Animal ทางมาธาจึงลองนำเอาหน้ากากอันหนึ่งในกล่องมาใส่ดูแล้วพบว่าหน้าจอนั้นมี list รายชื่อภารกิจที่หากทำแล้วได้เงิน เช่นการปล้น การลักพาตัว การทำลายข้าวของ และการฆ่าคน และตอนนี้มันก็ขึ้นว่าหากฆ่าเจมส์กอร์ดอน คนที่ฆ่าได้ก็จะได้รับเงินสูงถึง หนึ่งล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียว กอร์ดอนบอกให้เธอรีบหนีไปจากที่นี่เอาตัวรอดไปก่อน แต่เธอบอกกับเขาว่าคุณเป็นเป้าหมายจิมและด้วยหน้าที่ผู้ช่วยนายกฉันจะไม่หนีไปไหน เราต้องหยุดสิ่งนี้ด้วยกัน พวก Party Animal ออกอาละวาดไปทั่วเมืองครับ โดยบนรถไฟฟ้าขณะที่จูเลียเพนิเวิร์ธลูกสาวของอัลเฟรดที่เป็นครูอยู่ในเมืองนี้กำลังเดินทางกลับบ้าน เธอได้รับข้อความแจ้งภัยสูงสุดจากเทศบาลเมือง แต่ก็ไม่ทัน พวกมันบุกเข้ามาถึงโบกี้ของเธอ และจับตัวเธอไป ต่อมาบรูซตัดสินใจเผยตัวตนที่แท้จริงกับเพื่อนๆทุกคน เมื่อทุกคนรู้ว่าบรูซก็คือ Batman ก็โกรธกันมากที่เพื่อนสนิทวัยเด็กปิดบังความลับนี้มาตลอด แล้วตอนนี้บรูซก็ขอร้องให้ออซซี่ที่มีเครื่องบินส่วนตัวพาเขาไปยังสถานที่ที่หนึ่งในเมืองก็อตแฮม นายคือไอเวร Batman คนนั้นเหรอ แล้วนายไม่คิดว่านี่เป็นเรื่องที่ควรบอกพวกฉันหน่อยหรือไง ฉันก็แค่อยากปกป้องพวกนายออซซี่ ปกป้องทุกคน เอาละไหนๆเรื่องมันก็โดนแฉออกมาแล้ว เวลอนอยากจะต่อยนาย ฮาวี่อยากจะจับนาย ส่วนเอ็ดดี้เนี่ยมันบอกว่ามันเดาออกได้หลายสัปดาห์แล้ว แล้วมันก็ไม่ยอมบอกฉันนะ ส่วนเซรีน่าน่ะเหรอ ถ้าเธอรู้แล้วก็ อืม ไม่แน่เธออาจจะคิดว่าแกเท่ก็ได้นะ แต่กับฉันเนี่ย ฉันเนี่ยอยากจะยังพูดไม่ทันจบ บรูซก็ขัดขึ้นมาก่อน เพราะถึงเป้าหมายแล้วครับ สิ่งที่เขาต้องการก็คือเรือของโรมันที่รออยู่ในทะเลนอกเมืองก็อตแฮม เพราะเอ็ดดี้บอกว่าเครือข่ายทั้งหมดของ Party Animal นั้นใหญ่เกินกว่าที่จะโค่นล้มได้ แต่ถ้าเกิดว่าจะทำลายเซิร์ฟเวอร์ท้องถิ่นเฉพาะของเมืองก็อตแฮมก็สามารถทำลายให้มันล่มได้นะ และบนเรือของมันเนี่ยน่าจะมีเซิร์ฟเวอร์นี้ซ่อนอยู่ ถ้าเขาระเบิดมันได้แล้วก็พวกระบบล่าค่าหัวก็น่าจะล่มลง ออซซี่ได้ยินเข้าก็บอกว่านายจะบ้าเหรอบรูซ ถ้านายทำแบบนี้นายต้องไปคนเดียวนะ เพราะฉันเนี่ยแทบจะไม่มีเชื้อเพลิงเหลือพอที่จะกลับไปที่ตัวเมืองแล้วล่ะ ฉันอยู่ช่วยนายไม่ได้ บรูซก็ตอบกลับว่าฉันไม่ได้ขอให้ใครตามมาช่วยด้วยนี่ พอพูดจบก็กระโดดออกจากเครื่องบินและพุ่งลงไปยังเรือทันทีครับเบนจามินมือขวาและดีเจประจำเรือกำลังเปิดเพลงมันๆครับ แต่เมื่อแหงนหน้ามองขึ้นไป Batman ก็พุ่งลงมาเล่นงานเขาแล้ว Batman หันไปมองยังกล่องเก็บชูชีพ แล้วควักมันออกมา แล้วใส่ไปที่คอของเบนจามิน แล้วโยนเขาลงจากเรือ จากนั้นเจ้าเด็กสมุนอีกรายก็พุ่งเข้ามาโจมตีเขา
เฮ้ย ฉันจะฆ่าแก
แต่ Batman ก็จับเด็กน้อยขึ้นมาเอาชูชีพสวมให้
ฮะ แกจะทำอะไร หยุดนะ ฉันเป็นแค่เด็กที่จะมา
ผู้ช่วยสาวของโรมันอีกรายก็ยืนมอง Batman เขาทำหน้าโหดใส่เธอ ทำให้เธอนั้นกลัวจนกระโดดออกจากเรือไปเลย Batman ก็โยนชูชีพให้เธอใส่เพื่อลอยตัวในน้ำครับ อีกด้านมาธากับจิมก็พยายามยึดกล่องอาวุธกับหน้ากากอันหนึ่งเพื่อไม่ให้ชาวบ้านมาหยิบมันไปได้ นายจะขู่ยังไงก็ได้นะ แต่ท่านนายกเทศมนตรีกอร์ดอนกับฉันจะไม่ให้หน้ากากพวกนี้กับนาย ได้โปรดถอยไปเพื่อประโยชน์ของคนทั้งเมือง โอ้นี่มันตลกสิ้นดี เรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในวาระของแกกอร์ดอน เราแค่พยายามจะหาอะไรสักอย่างให้ตัวเองก่อนที่ทุกอย่างจะพังพินาศ พวกนายทุกคนเห็นฟีดของ Batman แล้วนี่ แบล็กมาสต้องการให้ก็อตแทมตกอยู่ในความโกลาหล ชาวบ้านที่ได้ใส่หน้ากาก Party Animal ก็เริ่มล้อมและบอกให้ทุกคนเช็คค่าหัวสองคนนี้สิ สิ่งที่มาทาวรู้คือค่าหัวของจิมครับ แต่เธอไม่รู้เลยว่า เธอก็มีค่าหัวเหมือนกัน หนึ่งล้านเหรียญเท่ากับจิม อีกด้านชะตาชีวิตของจูเลียตเพนนีเวิร์ธจะเป็นยังไงต่อ ปรากฏว่าเธอได้รับการช่วยชีวิตจากพ่อของเธอไว้เรียบร้อยแล้วครับ และเขาก็กำลังจะส่งเธอออกจากเมืองเพื่อให้ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย แต่เธอดูเหมือนจะไม่อยากไปครับ แต่อัลเฟรดก็บอกว่าเขาเสี่ยงให้ลูกอยู่ที่นี่ไม่ได้ เขาเคยเห็นมานักต่อนนักแล้ว เมืองที่ถูกพวก Party Animal เข้ามาทำลาย และสุดท้ายมันก็พังพินาศอย่างย่อยยับ จูเลียเลยพูดถึงชีวิตในวัยเด็ก ว่าสิ่งที่เธอต้องการมากที่สุดคือการอยู่กับพ่อ แต่ถ้าเกิดพ่อจะส่งเธอไปอยู่ที่อื่นแล้วก็เธอจะนับว่าเธอเป็นคนที่ไม่มีพ่ออีกต่อไปแล้ว ซึ่งอัลเฟรดไม่สนใจครับ เขาต้องการให้ลูกนั้นมีชีวิตอยู่ต่อไป เขาบอกกัปตันให้เอาเครื่องขึ้นได้ พาเราออกไปจากเมืองบ้าๆนี้สักทีนึง ทางด้าน Batman ยังไม่จบครับ ถึงแม้เขาจะจัดการลูกน้องบนเรือได้หมด แต่ก็เหลือโรมันไซโอนิสที่กระโดดออกมาต่อสู้กับเขา นี่แกยังไม่เข้าใจใช่ไหม คิดว่าจะหยุดพวกมือมืดได้นะสิ คิดว่าแกจะหยุดสิ่งที่กำลังจะตามมาได้เหรอ พูดมากจริงๆเลยโว้ย ทั้งสองต่อสู้กันจนตกลงมายังห้องสะสมหน้าของโรมัน Batman ยังอัดมันไม่เลิก แล้วบอกว่า แกพูดมาอีกสิ แกขู่ฉันอีกสิ จะขู่ฉันอีกครั้งก็ได้นะ ฉันโคตรชอบคำขู่ของแกเลย มาเลย เล่าให้ฉันฟัง เล่าต่อไป กูบอกให้เล่าไง โรมันคว้าเชือกได้แล้วจับมารัดคอ Batman ทันที และพยายามจะรัดคอเขาให้ขาดครับ นายรู้ไหม ฉันโกหกเรื่องหมู สิ่งที่ฉันชอบที่สุดไม่ใช่ตอนที่พวกมันเคลิ้มก่อนตาย ไม่เลย สิ่งที่ดีที่สุดคือตอนที่พวกมันสู้ ตอนที่พวกมันดิ้นรนจนถึงที่สุด ตอนที่พวกมันเชื่อว่ามันจะหลุดพ้นได้ เสียงกรีดร้องที่พวกมันทำน่ะเหรอ เสียงตอนนั้นมันช่างไพเราะเพราะพริ้งเหลือเกิน สิ้นหวังแล้วครับ Batman กำลังจะขาดใจตาย แต่ตอนนั้นเอง บรูซนึกถึงวัยเด็ก หลังจากที่พ่อเขาตาย เขามักฝันว่าจะเสียแม่ไปด้วย คืนหนึ่งระหว่างที่ตื่นจากฝันร้าย แม่เปิดรูปเก่าๆที่เคยถ่าย มันเป็นรูปของพ่อแม่ตอนคบกันใหม่ๆ และตอนที่บรูซยังเล็ก แต่แม่ชอบภาพที่บรูซถ่ายกับเพื่อนๆมากที่สุด ซึ่งบรูซบอกว่านี่เป็นรูปสุดท้ายที่พ่อถ่ายให้ก่อนที่เขาจะโดนยิงตาย เธอบอกว่าเธอรู้ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงชอบรูปนี้ เมื่อสิ่งต่างๆที่เราเผชิญหน้ามันยากลำบาก และการที่มีความคิดที่ว่าเราจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ การมีความหวังมันเป็นเรื่องยาก แต่นั่นคือสิ่งที่แม่เห็นในรูปนี้ ในชีวิตของพ่อ เขาพบเจอกับความยากลำบากมามากมาย แต่เขาก็ยังมีความหวัง และแม่ก็ได้เห็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเขาที่สุดในรูปนี้ นั่นก็คือลูกนั่นเอง ความหวังในยามที่ยากลำบากที่สุด ความคิดนี้ทำให้บรูซมีแรงฮึดอีกรอบ เอาละแกชอบเสียงของหมูที่กำลังจะโดนเชือดใช่ไหม มันเป็นเสียงแบบนี้หรือเปล่า มันกรีดร้องดังสนั่น นี่เป็นการโจมตีที่มันคาดไม่ถึง Batman ได้จับโรมันใส่ชูชีพและลากมันโยนลงทะเล แกมันคนบ้า ฉันสัญญาว่าแกจะสูญสิ้นทุกอย่าง ทุกคนที่แกรัก ฉันสัญญาว่าแกไม่มีทางรู้เลยว่าแกได้เริ่มอะไรเอาไว้ เวลาเหลืออีกไม่มากแล้วครับ คนที่ใส่หน้ากาก Party Animal พอรู้ค่าหัวของจิมกับมาธา พวกมันก็เล็งปืนมาที่ทั้งสอง แต่ก็ดูจะลังเล เพราะบางคนก็ฆ่าผู้หญิงไม่ลง เลยตกลงกันว่าจะฆ่าแค่กอร์ดอนแล้วแบ่งเงินกัน พวกมันไล่ให้มาธาหนีไปซะ ก่อนที่จะเปลี่ยนใจ แต่เธอยืนกรานไม่ไป และถ้าเกิดเรื่องนี้จบลง ทุกคนจะต้องชดใช้ เพราะเธอจำหน้าทุกคนก่อนใส่หน้ากากได้ ถ้าจะฆ่าเขาล่ะก็ ก็ฆ่าฉันด้วยสิ Batman เดินเข้าไปยังห้องเซิร์ฟเวอร์ และก็ถอดสลักระเบิดครับ โยนเข้าไปข้างใน แล้วเรือก็ระเบิดทันที เรือถูกทำลายเซิร์ฟเวอร์ของ Party Animal ก็ล่มจนค่าหัวของทุกคนโดนรีเซ็ตเหลือแค่ศูนย์ ทุกอย่างจบลงแล้วครับ เมื่อไม่มีค่าหัวก็ไม่มีการฆ่าอีกต่อไป Batman เมื่อโดนแรงระเบิด ร่างของเขาก็หมดสติและจมลงสู่ทะเลเบื้องล่าง แต่จิตสำนึกของเขาก็ย้อนกลับไปนึกถึงช่วงเวลาที่ฝันร้ายถึงการสูญเสียแม่อีกครั้งหนึ่ง แม่ครับ ทำไมผมชอบฝันถึงแม่โดนยิงตายตลอดเลย เธอตอบว่า สักวันแม่ก็ต้องตายลูก ตัวลูกด้วยก็เช่นกัน แต่กว่าพวกเราจะตายอ่ะคงอีกนานเลยนะ ส่วนรูปนี้ถ้าลูกไม่ชอบ แม่เอาออกก็ได้ถ้าลูกต้องการ ไม่ฮะ ปล่อยไว้ โอเค แม่จะเก็บรูปนี้ไว้ ขอบคุณครับแม่ เดี๋ยวผมกลับไปนอนแล้ว เดี๋ยวก่อนบรูซ แม่อยากจะบอกว่าแม่ภูมิใจในตัวลูกมาก สิ่งที่ลูกได้เจอมา ลูกมีสิทธิ์ทุกอย่างในการที่จะหาเหตุผลที่ใช้ชีวิตด้วยความแค้นหรือความกลัว แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ลูกเป็น ลูกยอมออกไปเจอเพื่อนๆ กล้าพูดกับจิมเรื่องสร้างไฟที่งานศพ สิ่งที่ลูกทำหลังจากที่เจอความเลวร้าย ก็คือการใช้ความเจ็บปวดมาเป็นสมาธิเพื่อสร้างความหวัง ลูกโอบรับมันเหมือนเป็นผ้าคลุมให้ตัวเอง และตัวลูกก็พยายามอยู่ทุกวันเพื่อไม่ให้เรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับลูกเกิดขึ้นกับใครอีก สิ่งที่ลูกทำอยู่นั้นจะเป็นสิ่งที่ลูกสามารถเอาชนะฝันร้ายได้ ระหว่างที่ร่างของ Batman กำลังจมลงเรื่อยๆนั้น แบทโมบิลก็โผล่ขึ้นมาและดึงร่างของเขาเข้าไปครับ ปรากฏว่าอัลเฟรดนั่นเองครับที่ย้อนกลับมาช่วยเขา เอาล่ะไอ้หนู ถ้าฉันอยู่เมืองนี้แกก็ต้องมีชีวิตอยู่ มารักษาแผลของแกกันเถอะ นี่คือบทสรุปเรื่องราวต้นกำเนิดของ Absolute Batman ที่แสดงให้เห็นถึงการต่อสู้ของบรูซเวนในการปกป้องเมืองก็อตแธมและการเริ่มต้นของการเป็นแบทแมนแห่งจักรวาล Absolute อย่างแท้จริงครับ แต่เขาจะเจอกับอะไรที่รออยู่ สิ่งที่กำลังจะมาถึงเมืองก็อตแธม สิ่งที่โรมันบอกไว้มันคืออะไรกันแน่ โดยระหว่างที่แบทแมนกำลังทำสงครามอยู่นั้น ทางอัลเฟรดก็เคยติดต่อไปหาศูนย์บัญชาการ และพบว่าเป้าหมายหลัก หรือว่าเจ้านายของโรมันได้หายตัวไปอย่างลึกลับ อัลเฟรดได้รับการติดต่อว่าเป้าหมายของเขาหายตัวไปแถวๆฟิลิปปินส์ หมอนี่เป็นคนที่อัลเฟรดตามรอยมามากกว่า ห้า ปี เท่าที่รู้ชายผู้นี้เคยฝึกวิชากับเฮนรี่ดูคาร์ดผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้ เมื่อฝึกเสร็จมันก็ฆ่าเฮนรี่ทิ้ง หลังจากนั้นมันก็ไปฝึกวิชากับสำนักเงา League of Assassins ฝึกเสร็จก็ฆ่าพวกมันทิ้งอีก ซึ่งที่เมืองมานิลา ชายคนนี้กำลังจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อเดินทางไปอีกสถานที่หนึ่ง นักบินคุยกันถึงตัวตนลูกค้าที่เขาต้องรับมาขึ้นเครื่องว่าเขากำลังดูแลใครกันอยู่ บางคนก็บอกว่าหมอนี่ชื่อแจ็ค บางคนก็บอกว่าหมอนี่ชื่ออาเธอร์ แต่จริงๆพวกนั้นเป็นชื่อปลอมทั้งหมด พวกเขารู้ว่าชายคนนี้คือหนึ่งใน สามสิบ คนที่รวยที่สุดบนโลก และก็มีข่าวลือว่าไม่เคยมีใครได้ยินหมอนี่หัวเราะสักครั้งเดียว นั่นจึงเป็นเหตุผลที่หมอนี่ได้รับฉายาว่าโจ๊กเกอร์ เวลาผ่านไปหลังจากที่แบทแมนทำลายเรือของโรมันได้ลง สายข่าวรายงานไปหาโจ๊กเกอร์ว่าตอนนี้เรามีปัญหาเล็กน้อยที่เมืองก็อตแธม โจ๊กเกอร์บอกว่าเขารับรู้แล้วล่ะ เอาล่ะ ได้เวลาแล้ว ส่งเบนไป นั่นคือเนื้อหาองค์แรกของ Absolute Batman นะครับผม ซึ่งหลังจากนี้ผู้เขียนนะครับ และผู้ที่ดูแลจักรวาล Absolute ก็มีแผนที่จะให้ Absolute Superman และ Wonder Woman มาเจอกันภายในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ก็มาคอยดูกันว่าพวกเขาจะเจอกันยังไง ส่วนคลิปต่อไปของประวัติตัวละครใน DC Tory ของเรานั้นจะเป็น Absolute ตัวไหน คอยติดตามกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้และอยากเป็นกำลังใจให้ผมละก็ง่ายๆมากๆนะฮะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าอยากสนับสนุนโดยตรงก็สามารถกดสมัครเป็น member หรือว่าส่ง Super Chat มาก็ได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมต้องบอกว่าแต่ละคลิปที่ออกมาเนี่ยตั้งใจทำแล้วก็ใช้เวลานานพอสมควรนะฮะ ยังไงก็หวังว่าจะชอบกันนะครับ นอกจากคลิปของ ดี ซี แล้วเนี่ยผมยังมีอีกช่องหนึ่งก็คือช่องกูโจนะครับ เป็นสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลกภาพยนตร์สามารถเข้าไปแวะเวียนชมกันได้นะครับ วันนี้ผมคุณโจกูโจลาไปก่อน สวัสดีครับ